สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอาจารย์แมว9ชีวิตกันเหมือนเดิมนะครับก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีครับกับสมาชิกในกลุ่มกันด้วยนะครับเมื่อคืนนะก็รับทรัพย์กันไปแล้วครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับเข้าทั้งตัวเต็งนะตัวสดนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งนะครับตอนนี้ครับในกลุ่มนะมีทีเด็ดให้ทุกวันนะครับนำบอลสดเล่นกันทุกคู่นะพร้อมทัศนะข่าวสารฟุตบอลเป็นประจำนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนนะที่สนใจครับที่อยากจะเข้ากลุ่มตอนนี้ครับตอนนี้นะเข้ากลุ่มฟรีครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนะครับนะในกลุ่มครับการันตีความแม่น 1,000,000% นะครับเน้นถอนไม่เน้นฝากนะครับสำหรับใครที่สนใจครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์แอดไว้ด้านล่างครับเป็น @cat8899 ครับอย่าลืมครับมีแอดนำหน้าเลยนะ cat8899 ครับเฉพาะวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับ มาครับวันนี้นะผมก็จะมาวิเคราะห์บอลกันเหมือนเดิมครับคู่ที่ผมหยิบยกมาครับเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะระหว่างเซาแธมป์ตันนะครับพบกับน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์นะครับก่อนจะมาฟังวิเคราะห์กันก็เหมือนเดิมครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กดติดตามไว้ผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ มาครับเราก็มาฟังวิเคราะห์ครับวันนี้ครับทางเซาแธมป์ตันนะครับเตรียมเปิดสนามเซนต์แมรี่ครับต้อนรับการมาเยือนน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์นะครับคู่นี้นะจะแข่งขันกันในช่วงเวลา 2:30 นนะครับของบ้านเราครับมาครับแล้วก็มาดูนะผลงาน5นัดหลังสุดทุกการของเซาแธมป์ตันก่อนนะครับก็สามารถเก็บชัยได้1นัดครับเสมอ1นัดแล้วก็แพ้3นัดครับนัดล่าสุดนะครับก็บุกไปแพ้กับฟูลแลมมาครับ 2-1 นะครับส่วนผลงาน5นัดหลังสุดทุกการนะครับของฝั่งทีมเยือนน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ครับก็สามารถเก็บชัยได้2นัดนะแพ้2นัดก็เสมอ1นัดนะครับนัดล่าสุดครับก็เปิดบ้านเสมอกับเชลซีมา 1-1 นะครับ ส่วนอันดับตารางคะแนนนะครับเซาแธมป์ตันนะอยู่อันดับที่20นะครับนะแข่ง17ชนะ3เสมอ3แพ้11นะครับมี12คะแนนนะ ส่วนน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ครับอยู่อันดับที่18นะครับแข่ง17นะชนะ3เสมอ5แพ้9มี14คะแนนนะครับส่วนสถิติที่เคยพบกันนะคู่นี้นะเคยเจอกันมา4ครั้งครับเป็นทางด้านของเซาแธมป์ตันนะครับเอาชนะได้2นะน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์เอาชนะได้2ครับล่าสุดที่พบกันเป็นเซาแธมป์ตันนะครับบุกไปชนะฟอเรสต์ได้ 3-0 นะครับ ทัศนะก่อนเกมเนี่ยครับทางด้านของเซาแธมป์ตันนะต้องบอกว่าพวกเขานะครับทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเลยนะครับนะ5นัดหลังสุดนะครับสามารถเก็บชัยได้เพียงนัดเดียวครับแพ้ไปถึง3เกมครับแล้วก็เสมอ1เกมนะครับต้องบอกว่าเซาแธมป์ตันนะครับเจ้าบ้านนะถึงจะได้เปรียบในการเล่นในบ้านและเสียงเชียร์นะครับแต่ผลงานไม่ค่อยดีนะบวกกับตอนนี้ครับอยู่ที่โหล่ของตารางนะอยู่ในโซนตกชั้นสูงมากครับทางด้านเซาแธมป์ตันนะครับ ส่วนทางด้านของฟอเรสต์นะครับผลงานก็ยังดูทรงๆอยู่นะครับนะนัดล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอกับเชลซีได้ครับก็ถือว่าทำผลงานได้ดีขึ้นมาครับทางด้านฟอเรสต์ก็อยู่ในโซนตกชั้นนะอยู่อันดับที่18นะครับผลงาน5นัดหลังสุดก็เก็บชัยได้เพียง2นัดนะครับแล้วก็แพ้มา2นัดนะแต่วันนี้ครับมาเจอทางด้านของเซาแธมป์ตันนะครับผมดูว่าสนุกแน่นอนนะครับเพราะคู่นี้นะเจอกันทีไรนะครับต้องมีทีมใดทีมหนึ่งนะเป็นฝ่ายชนะนะครับดูแล้วทีไรต้องใส่กันตลอดนะครับ ผมดูแล้ววันนี้นะผมขอชอบไปทางด้านของเซาแธมป์ตันนะเพราะผมว่าเซาแธมป์ตันนะต้องสู้สุดใจเลยนะครับถ้าไม่สู้นะตอนนี้ก็คือแบบโอกาสตกชั้นสูงมากนะครับตอนนี้ทางบ้านของเซาแธมป์ตันนะเปิดมาที่ครึ่งลูกนะครับนะดูแล้วก็ราคาก็ดูกลางๆนะครับดูแล้วไปทางเซาแธมป์ตันดีกว่าครับลุ้นแบบเสมอนะหรือถึงชนะได้เลยนะครับนี่ครับขอเชียร์ที่เซาแธมป์ตันครับฟันธงวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ